สวัสดีค่ะ กลับมาพบโลกของการดูดวง เย้ อย่างแรกนะคะ เราก็จะเปิดวาร์ปว่าเดือนกุมภานี้ ผู้ศรัทธาแต่ละวันจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือปุ่มตรงนี้กดให้หมดนะ เม้นบันทึกคลิปหรือกดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปเปิดวาร์ปของการดูดวงนะคะ ก็อย่าลืมมีสติและมีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะเพราะการดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงแบบโดยรวมไม่ใช่ผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ เอาไปเป็นแนวทางการใช้ชีวิต หรือเอามาเป็นแนวทางในการองค์ประกอบในการตัดสินใจนะจ๊ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ขาเพ่งจิตมาที่ไพ่ที่คุณเห็น จากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะ3จบนะคะ เพื่อเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์และพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ จากนั้นเราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบเป็นตัวแทนของท่าน ว่าเดือนกุมภานี้ดวงชะตาของท่านจะเฮงดังปังรวยแบบไหนนะคะ ตั้งจิตตั้งใจเนาะ มาค่ะ ผู้ศรัทธาที่เกิด วันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ดวงประจำสัปดาห์ ดวงประจำสัปดาห์ได้แก่ ว้าว คิงดาบ เจ็ดไม้เท้า ควีนเหรียญ อ๋อดีเลยเปาะหนึ่งเหรียญ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ค่ะ คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ5คะแนนจ้า อย่างแรกนะคะ ใครที่เกิดวันจันทร์กรุณาพิมพ์ก่อนเลยนะว่า เชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเอง มันจะมีกฎ แรงโน้มถ่วงและกฎแรงดึงดูดของโลก ในสิ่งที่เราคิดวิเคราะห์ไตร่ตรอง ในสิ่งที่เรากระทำอะไรใดๆก็ตาม มันจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา วันนี้คนเกิดวันจันทร์คุณจะต้องเชื่อมั่น เพราะคุณเกิดไพ่คิงดาบแล้ว7ไม้เท้าบอกตรงๆนะคะ คุณไม่สามารถให้ใครช่วยเหลือและเกื้อกูลคุณได้ นอกจากคุณจะต้องช่วยเหลือตัวเองตลอดเวลา อย่าลืมนะ พี่หมอเคยพูดไปประโยคนึงแล้วว่าพวกเขาพวกเรา ถึงเวลาเอ้ยพี่พวกหนูหนูช่วย แต่เวลาถึงเวลาเกิดปัญหาปุ๊บไม่รู้จัก คุณจะเจอลักษณะแบบนี้ พอไม่รู้จัก สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องแก้คือคุณจะต้องใช้เงินแก้ไขปัญหา แต่ถามว่าเงินเข้าไหมเงินเข้าเพราะอย่างน้อยคุณยังได้ไพ่1เหรียญ ใครเกิดวันจันทร์นะคะ เดือนกุมภาคุณกำลังจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่คุณจะได้ในลักษณะมรดกหรือ incentive หรือ เขาเรียกว่าปันผลหรือดอกเบี้ยต่างๆนานานะคะ แต่อย่างที่บอกว่าพอคุณรวยปุ๊บ The love ออร่ามาออร่ามาเสร็จมีก็คนก็จะมีแบบเที่ยวไล่เที่ยวคือ ยิ่งใกล้ๆวาเลนไทน์ปุ๊บ โอ้โห number one number two มาทีมาจากไหนก็ไม่รู้มาขอคุณตลอดเวลา แต่พอคุณมีปัญหาหรือคุณไม่สบายปุ๊บ ไม่มีใครเห็นหัวมาช่วยรักษาหรือว่ามาช่วยหาข้าวหายากินนะคะ เขาเรียกว่า พอรวยปุ๊บ พี่น้องมาปั๊บญาติพี่น้องใครก็ไม่รู้มาปั๊บแต่พอไม่มีปุ๊บเดียวดายนะคะ ต้องมีสติให้เยอะๆนะ ใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ มีโอกาสไปไหว้พระประจำวันเกิดของตัวเองนะคะ พระประจำวันเกิดของตัวเองฝากดวงฝากทรัพย์ฝากฤกษ์และตัวเองจะเฮงดังปังรวย พี่หมอเตือนสติขีดเส้นใต้ อย่าไว้ใจคนอย่าจนใจเอง อย่าคิดว่าพวกเขาพวกเราและเขาจะช่วยเหลือคุณนะคะ วันนี้พี่หมอไปกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย ว้าว